สามโอ้ขอโทษค่ะ สวยมากค่ะ สวยจ้า ไม้หนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ ไปเลยพร้อมนะครับ เดี๋ยวได้เซลฟี่พร้อมแต่ว่าอันนี้ก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเซลฟี่ หนึ่งสองสาม อ่าแล้วถ่ายให้นะครับ ว้าว บาน <laughs> เรียกลูกเป็นบาน ยุคไหนเรียกลูกเป็นบานเนี่ย
อ่ะได้หนึ่งบาทละ
ได้เห็นครับอ๋อถ้าไม่เห็นได้เลยถ้าเห็นทางนี้ อ่าอันนี้เห็นครับ one two three ภาพนิ่งด้วยหนึ่งสองสาม
อ่าจะบอกเลยนะ
ตรงนั้นแหละครับได้เลย one two three แอคไปแอคไปนะครับเดี๋ยวเขาชัตเตอร์เองโอเค
พี่ไม่ได้นะอายุอะ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ป้ามาป้า
เออถ่ายไปก่อนเหนื่อยเหนื่อยถ่ายรูป
พร้อมนะ อ่ามีภูเขาสวยงาม one two three แชะ แอบไปอ่ะพี่แมวพี่แมวเข้ามาโบกมือพี่แมวโบกมือ
ไม่แขวนไม่ได้ หงายท้อง ไม่เคยนั่งไขว่ห้างตลอดชีวิต
ค่ะเจ๊หนูก็อยากนั่งด้วย
โอ้หลังคาสวยมาก พร้อมนะครับหนึ่งสองสามโบกมือนิดนึง เหมียว Welcome
ห่างๆทำไมอ่ะ เข้าไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาจ้ะเขาถอยก็ถอยต้องยืนนิ่งๆเนี่ยเนี่ย
พี่แมวเข้าแล้ว หนึ่งสองสาม อันแนวตั้งหนึ่ง
ไปไหนกันนะ
กาแฟใช่ไหม
อ๋อมันเข้าตรงนี้ได้ เราก็ไปนั่งเล่นในร้านกาแฟก็ได้ ร้านกาแฟอยู่ไหน
เทพพนม
อันนั้นชอบดู อันนี้ชอบค่ะ
ได้ที่เอาด้วยนะ
One two three One two three หนึ่งสองสาม
สวยดิสวยค่ะ
เชิญเข้าร้านเลยครับ กินอะไรกันคะ
มันมันไม่ใช่เป็นกาแฟอ่ะ แก้วแก้วแบบเสมอกันหน่อยสิ
ถ่ายคลิปจ้าถ่ายคลิป one two three
นั่งเรือไปถึง
เอาวางเลย
สีมันสวยดี เขียว
กาแฟส้มของผม
ด้านนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตรงแบบว่า
เจดีย์
อ่ะ โอ้อันนี้ก็สวยพี่เก็บไว้ก่อนได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ เอาเห็นน้ำตกด้วยเนาะต้องขอขอ one two three one two.